คลิปนี้เราจะมา ทำ เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย <laughs> คิดไม่ออกเลยพออัดคลิปอ่ะคลิปนี้อันนี้คือต่อจากคลิปที่แล้วนะคะที่ดีได้ทำการตัดกิ่งของ ลูกหม่อนนะแล้วทีนี้เกิดความเสียดายขึ้นมาก็เลยเนี่ยค่ะก็เลยเก็บกิ่งเขาไว้อย่างนี้นะแล้วก็จะมาชำนะคะก็ เราก็ต้องจากกิ่งใหญ่ๆอะค่ะเราก็ตัดนะคะให้ได้ไซส์ประมาณนี้ประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตรนะคะ หลังจากที่ตัดเสร็จปุ๊บแล้วเราก็จะเอามาแช่น้ำไว้ก่อนนะดี้จะเอาแช่น้ำหนึ่งคืนนะคะแช่น้ำเปล่านี่แหละหนึ่งคืนนะ เรียงนะคะอย่าให้เขาอย่าให้ท่วม ทั้งหมดของลำต้นนะนี่ นี่ค่ะ แช่ไว้ก่อนนะ แช่ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยว พรุ่งนี้นะดีก็จะ มา พูดถึงวิธีการเร่งรากนะคะว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้างนะเดี๋ยวทำไปทีละสเต็ปนะคะเดี๋ยวนะคะขออนุญาต กิ่งใหญ่เสียดายเห็นไหมเนี่ยกิ่งเบ้อเร่อเลยเห็นปะ ก็ มาชำดีกว่าเนาะดีกว่าทิ้งไป ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะเดี๋ยวนะพยายาม นี่ค่ะ เรียบร้อยหมดยัง โอเคเนี่ยค่ะ ก็แช่น้ำเปล่าไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ มาเผยวิธีการเร่งรากนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะคลิปนี้ต่อจากคลิปเ, เรื่อง ต้นหม่อนนะอันนี้คือในส่วนของตัวก้านเห็นไหมคะที่ดี ได้ตัดกิ่ง ของต้นหม่อนเนาะแล้วก็เกิดอาการเสียดายขึ้นมาก็เลยจะลองเพาะนะคะเพาะให้ลองเพาะแล้วก็จะมา วันนี้ วันนี้จะมา ทำ วิธีเร่งรากนะคะด้วยเครื่องครัวภายในบ้านนั่นเองนะคะอุปกรณ์ก็จะก็จะมีแค่แค่นี้ค่ะที่โชว์ เครื่องดื่มชูกำลังหนึ่งขวดนะคะอุปกรณ์ในการคนนะแล้วก็กะปิ กะปิไทยนั่นเองเห็นไหม ขั้นตอนง่ายๆก็คือ ใช้กะปิสองช้อน สองช้อนแกงนะคะ ตักลงไปเลยนะสองสองช้อนแกงนะ เนี่ยค่ะหนึ่ง สอง ขาดนิดหน่อยกันนะ อุ๊ย คอไม่ติดเนี่ย กะปิหอมนะ เป็นคนชอบกินกะปิอยู่แล้วไง ก็เลยบอกว่ากะปิหอม ขอชิมหน่อย อร่อย โอเคค่ะ ยางไปไหนเอ่ย เดี๋ยวนะคะ มัดยางหน่อย อ่า นี่นะคะ ใช้ เทกะ ใช้กะ ใช้กะปิสองช้อนแกงนะคะ แล้วก็ อาจจะเปิดเครื่องดื่มชูกำลัง ถามว่าตรงเนี้ย เอ่อ นี่มองว่ามัน save มัน save ต้นทุนดีนะ เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะ ถ้าเราไปซื้อน้ำยาเร่งรากอะ ราคาสูงนะ อืม อันเนี้ยแค่ไม่กี่บาทเอง นะ ก็คนค่ะ เท เอ่อ เครื่องดื่มชูกำลังลงไปเนาะ ก็ คนๆให้ละลาย ให้แตก ให้รวมเป็นเนื้อเดียวกันเนาะ ถามว่าเร่งรากช่วย อะไรได้บ้างใช่ไหม ก็ เอ่อ เร่งให้เขา ได้เจริญเติบโตนะคะ แล้วก็เร่งให้รากเนี่ยขึ้นแบบสม่ำเสมอเนาะ ไม่ได้ขึ้นแบบ เอียงกันอะไรอย่างนี้ อืม อยากจะกระซิบบอกว่าดี้ลอง ลองเอามาทำกับบอนไซมะพร้าวด้วยนะ แต่เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาเฉลยผลทีหลังนะว่ามัน มัน work หรือเปล่านะ สำหรับใครที่ไม่ชอบกลิ่นกะปิมันก็จะนิดนึงอะเนาะ แต่สำหรับดี้ดี้ว่ามันโอเคอะนะ เพราะว่า เพราะว่าเป็นคนชอบทานกะปิอยู่แล้ว แน่ๆมาทักทายนะ อุ๊ย กะปิกระเด็นค่ะ นะคะ คนคน นะ คนให้เข้ากัน ให้ละลายนะคะ วันนี้วันอาทิตย์ไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ดี้ไม่ได้ไปไหนเลย อยู่แต่บ้าน ทำงานบ้าน กวาดบ้านถูบ้าน ซักเสื้อผ้าเสร็จแล้วก็เนี่ยแหละค่ะ ก็จะมา คือ ถ้าไม่เลี้ยงลูกก็เนี่ยแหละ มาวุ่นวายกับพวกต้นไม้เนี่ยแหละ อืม นะคะ ก็ ใช้จนหมดเลยนะคะ นี่หมดขวด ง่ายๆเนาะ คนให้เข้ากันให้มันละลายนะคะ ว่าไงลูก ตัง หอมกะปิเหรอ หอมกะปิใช่ปะ หอมมากไหมเออนั่งลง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 เออนั่งลง อือหือน้ำลายเธอหิวเหรอ หิวเหรอเออ แมงวันเริ่มมาค่ะกินกะปิ นั่งลูกหมอบลูกหมอบหมอบ ตังหมอบลูกตังอย่ามาชน ต้นไม้แม่เออหมอบลงไปหมอบลงไป ตัง คือคงจะหอมอ่ะ <laughs> อ่า ละลายแล้วนะคะก็ นี่นะนี่ละลายแล้วเห็นไหม สูตรนี้สามารถใช้กับพวกไม้ดอกไม้ประดับทุกชนิดได้นะแล้วก็ตอนนี้ดีได้ทดลองใช้กับบอนไซมะพร้าวแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตค่ะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเนาะ ใช้ใช้ได้ทุกชนิดเลยนะเอาไว้แบบ ยกเว้นบอนไซมะพร้าวนะยังยังไม่ได้สรุปนะว่ามันโอเคนะเดี๋ยวขอทดลองก่อนนะอย่าอย่าเพิ่งไปใช้กันนะเดี๋ยวต้นไม้ตายขึ้นมาจะมาโทษดีได้นะ ยังนะดีกำลังทดลองอยู่เดี๋ยวลูกนิ่งๆลูกอ่า โอเคค่ะนี่ อันนี้คือดีแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะคะ ต่างลูก อืมอืมอืมอ่ะ <laughs> มันมาเคลียร์คออ่ะนี่ค่ะดีแช่น้ำไว้นะ หนึ่งคืนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวดีเทน้ำออกก่อนน้อยนึง ต่างลูก อ่า นี่ค่ะ นี่นะคะตางไปก่อนลูก เรียกไปหน่อยสิ ไปกินข้าวลูกไปไปเร็ว ตังไปกินข้าวก่อนไป คนเก่งเร็วไปมาหม่ำข้าวก่อนไปเร็วไป ไปเร็วตังไป ตังเอ้ย เดี๋ยวนะคะขอเคลียร์กับ สตางค์แป๊บหนึ่ง ตังไปกินข้าวก่อนลูก ตังเร็วลูกไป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 มาหม่ำข้าวก่อนไป ไปเร็วไป เร็วตังลูกไป อันไหนโชว์โชว์หน่อยมามาไหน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 ก็มาแล้วอะโชว์โชว์หน้าหน่อยโชว์หน้าโชว์หน้าหน่อยสวยแค่ไหนดูหน่อยดิโชว์หน้าหน่อย อันไหนมามานี่เดี๋ยวแม่เอากล้องโชว์ให้นี่ นี่นะคะนี่พันธุ์ ที่บ้านจำพันธุ์ไม่ได้แต่อันนี้เป็นพันธุ์ ไม่ใช่พันธุ์ไทยนะคะจำชื่อพันธุ์ไม่ได้ อันนี้ตัวเมียนะอันนี้ตัวเมีย ชื่อสตางค์นะคะสตางค์ เห็นไหมคะน้ำไหม นี่เห็นนะสวยไหมคะนี่ สวยไหม อ่ะเร็วลูกเดี๋ยวแม่อัดคลิปก่อนลูกป่ะ เร็วลูกป่ะเร็ว อ่ะโอเคงั้นอัดต่อแล้วกันนะคะอ่ะนี่นะคะแล้วดีก็ นี่นะ นี่ก็จะเอาเทลงไปในนี้ นะคะนี่ อืม <laughs> ถ้าอยากจะกิน ไม่ใช่กินไม่ได้กินไม่ได้ลูกเอ กินกะปิไม่ได้อ่ะนี่ค่ะเทลงไปในนี้นะคะผสมกับน้ำ ประมาณห้าสิบมิลลิลิตรนะ อืมคลุกเคล้าแล้วก็เดี๋ยวนี้จะแช่ไว้ประมาณ สามสิบนาทีนะคะ แช่สามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวนี้จะ มาเอาลงไปไม่ใช่ เอาไปลงในดินนะอ่าโอเคค่ะตา นี่ค่ะหลังจากที่เราแช่น้ำยาเร่งรากไป หนึ่งชั่วโมงเพราะว่าดีไปทำอย่างอื่นเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาปักลงในดินนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ นะคะ อันนี้คือที่แช่น้ำยาเร่งรากไว้ตอนแรกดีบอกว่าประมาณสามสิบนาทีใช่ปะ ทำอย่างอื่นเพลิน นะคะก็ ปักเลยค่ะ ปึ๊บ เว้นระยะห่างเนาะให้ นิดหนึ่ง ปักลงไปเลย จึ๊บ จึ๊บอืม อืม แน่นมากดินจะพอไหมเนี่ย
อันนี้พอแล้วเดี๋ยวเขาหารถใหม่ น้ำอะไร เดี๋ยวปั๊มพังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนฟาดจะได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เสียง เสียงจะดังนิดนึงนะคะ อืม
หาเรื่องจริงเลยโซ่นี่
ปักไปก่อนเนาะ นะครับ อืม อาจจะแน่นไปนิดนะคะ พอดีเตรียม ดินไว้แค่ สามกระถางเอง ในส่วนของน้ำที่เหลือเราก็สามารถไปลด ไม้ดอกไม้ประดับได้นะคะ อุ้ย พยายามหาช่องว่าง อาจจะแน่นๆไปหน่อยนะ กลิ่นนี่แบบว่าอยากกินน้ำพริกกะปิขึ้นมา ทันทีทันใด โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวมารดน้ำกันเลย นี่ค่ะ รดน้ำเช้าเย็นเนาะ โอเคค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้ดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ